สบายดี มื้อนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาจากช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันจันทร์ มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ขอบอกว่าเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลลาวครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ จัดเลยครับ สองเจ็ดสี่หกครับ ตัดเป็นสามตัวก็สองเจ็ดสี่ สองหกเจ็ด เจ็ดสี่หก สองสี่หก หกกับเก้าตัวเดียวกันก็จัดสี่เก้าเจ็ดมาอีกตัวหนึ่งครับกันไว้ครับ สองตัวครับ สองเจ็ด สองสี่ สองหก เจ็ดสี่ เจ็ดหก สี่หก เก้าสี่ เก้าหกครับ สายวิ่งรูดครับ บ่เคยพลาดจักเที่ยมันวิ่งรูดนี่แหละครับ ให้สี่กับเจ็ดครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียว ให้สี่ครับ เจาะตัวเดียวนี่เข้าทุกงวดเด้ครับ เข้าทุกครั้งเลย ครับตัวเด่นครับ สองเจ็ดสี่ เจ็ดสี่หก สองตัวก็สองเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหก สี่หกครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ หวยก็มีเข้ามีหลุด เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีโชคครับ สบายดี